ทำเอาคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างหนุ่มบอย พิษณุ และภรรยาสาวอแมนด้าถึงกับต้องกุมขมับ เมื่อก่อนหน้านี้คุณภรรยาตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ไป ซึ่งหนุ่มบอยก็เพิ่งจะตรวจพบเชื้อตามมาด้วยเหมือนกัน และได้ออกมาขอโทษที่ต้องยกเลิกตารางงานผ่าน ไอ จี ไปหมาดๆ ล่าสุดมีเรื่องอีกแล้ว โดยใน ไอ จี ของหนุ่มบอยได้โพสต์คลิปลูกงูเลื้อยเข้ามาในบ้าน พร้อมแคปชั่นว่า ทำไมช่วงนี้มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ลูกงูเห่าเข้าบ้าน ขนลุกมากครับ มีรังอยู่ในบ้านผมมั้ยอ่ะ ใครมีความรู้บ้างครับ ปกติเป็นคนกลัวงูอยู่แล้ว มาเจอแบบนี้อีก ระแวงหนักเลย มีวิธีหารังมันมั้ยอ่ะ ใครให้ข้อมูลได้บ้างครับผม ซึ่งใครได้เห็นต่างก็หลอนไปตามๆกัน คอมเมนต์ให้คำแนะนำและส่งกำลังใจให้กับหนุ่มบอยกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ
Video, get him out.
I know I know มาจากไหนวะ เชี่ย ตกใจเลย งูอะไรทุกคน เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ